สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เราจะพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ตลอดเดือนตุลาคม 2568 ค่ะ ภาพรวมเดือนนี้ เดือนตุลาคมสำหรับผู้เกิดวันเสาร์เป็นช่วงที่ต้อง balance ระหว่างความคิดและอารมณ์ การตัดสินใจด้วยความละเอียดรอบคอบ จะช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์กดดันได้ดี ช่วงต้นเดือนเน้นการเตรียมตัวและจัดระบบ กลางเดือนเป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนใกล้ชิด ปลายเดือนอาจมีแรงกดดันทางงานหรือการเงิน แต่ถ้ารักษาความใจเย็นจะผ่านไปได้ด้วยดี การงาน ต้นเดือน 1-10 ตุลาคม งานค่อนข้างนิ่ง เหมาะกับการตรวจสอบรายละเอียดหรือเตรียมงานล่วงหน้า หากมีการเจรจาสำคัญให้เลือกช่วงกลางถึงปลายสัปดาห์ เพราะสมาธิจะดี กลางเดือน 11-20 ตุลาคม มีโอกาสได้แสดงฝีมือและความคิดสร้างสรรค์ การร่วมมือกับคนอื่นจะช่วยให้งานสำเร็จอย่างราบรื่น ปลายเดือน 21-31 ตุลาคม งานจะมีความเร่งด่วนหรือได้รับมอบหมายเพิ่ม ควรวางแผนเวลาให้ดี อย่ารับงานเกินกำลัง ข้อแนะนำการงาน เขียนรายการสิ่งที่ต้องทำและจัดลำดับความสำคัญทุกเช้า ตรวจสอบเอกสารก่อนเซ็นสัญญาหรือเจรจา โดยเฉพาะเรื่องเงิน ใช้ความสุภาพและฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะช่วยให้คุณแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้น การเงิน ภาพรวม สภาพคล่องค่อนข้างมั่นคง แต่ควรระวังรายจ่ายฉุกเฉิน เช่น ค่ารักษาพยาบาลหรือซ่อมแซมบ้าน ต้นเดือนเหมาะกับการเคลียร์หนี้สั้นๆ และจัดงบประจำเดือน กลางเดือนมีโอกาสรับรายได้พิเศษจากงานเสริม หรือโปรเจกต์ระยะสั้น ควรตรวจสอบรายละเอียดก่อนรับงาน ปลายเดือนระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ เช่นช้อปปิ้งหรือท่องเที่ยว เคล็ดลับการเงิน แยกเงินเก็บอย่างน้อย 10-20%ของรายได้ก่อนใช้จ่าย ลงทุนเริ่มเล็กและกระจายความเสี่ยง ใช้แอปหรือสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายเพียงวันละ 10 นาที ความรักและความสัมพันธ์ คนมีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์เน้นการสื่อสารและความเข้าใจกัน หากมีปัญหาควรคุยด้วยใจเย็น กลางเดือนมีช่วงหวานๆให้วางแผนกิจกรรมเล็กๆ ร่วมกัน เช่น เดินเล่นหรือทำงานอดิเรกร่วมกัน คนโสด มีโอกาสพบคนถูกใจผ่านเพื่อนหรือกิจกรรมกลุ่ม กลางเดือนถึงปลายเดือนเป็นช่วงที่สังคมเปิดโอกาส แต่ให้สังเกตสัญญาณและเหตุผลก่อนตกลง ข้อควรระวัง อย่าตัดสินใจเรื่องรักด้วยอารมณ์หรือความเหงา ให้ฟังเหตุผลและใช้เวลาในการคิด สุขภาพ พลังทั่วไป สุขภาพดี แต่ความเครียดและแรงกดดันอาจทำให้เหนื่อยง่าย ปัญหาที่อาจเกิดขึ้น ปวดหัว ปวดคอไหล่ จากการทำงานหน้าจอนานหรือเครียดเรื่องงาน ควรทำ ยืดกล้ามเนื้อทุกชั่วโมง ฝึกหายใจ 5-10 นาทีเช้าและก่อนนอน ดื่มน้ำเพียงพอและหลีกเลี่ยงคาเฟอีนหลังบ่ายสาม เคล็ดลับเสริมดวง สีประจำเดือน ม่วงพาสเทล ชมพูอ่อน และเงิน ช่วยเสริมสติและความคิดสร้างสรรค์ หินหรือเครื่องประดับ อเมทิสต์หรือมุก ช่วยเสริมความสงบและดึงดูดสิ่งดี การทำบุญบริจาคสิ่งของให้เด็กหรือผู้หญิงยากไร้ จะเสริมด้านความเมตตาและความสัมพันธ์ เลขมงคล 3 และ 9 ใช้เลือกวันสัมพันธ์หรือเริ่มโปรเจกต์ คำยืนยัน affirmation พูดเช้า 3 รอบ ฉันสงบ ฉันมีสติ และฉันพร้อมรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิต สรุป เดือนตุลาคมนี้ผู้ที่เกิดวันเสาร์ควรเน้นการจัดการงานและความสัมพันธ์ ความละเอียดรอบคอบและความอดทน จะช่วยให้ผ่านความกดดัน การเงินมั่นคงแต่ต้องระวังรายจ่ายฉุกเฉิน ความรักต้องสื่อสาร สุขภาพพักผ่อนและยืดกล้ามเนื้อ เคล็ดลับคือ ใส่สีม่วงหรือมุก ทำบุญเล็กๆ และท่องคำยืนยันทุกเช้า ถ้าชอบการพยากรณ์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องส่องดาวฟังดวง และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ค่ะ